สวัสดีนะคะ สวัสดีตอนเย็นนะคะ แม่แม่จ๋า เรามารับยายอ้วนนะคะ กลับบ้านกันนะคะ เอามาปล่อยป่านะคะคุณแม่ นี่นะคะ ก็จะเป็นต้นไผ่นะคะ คุณแม่จ๋านะคะ ต้นไผ่นะคะ คุณยายอ้วนได้กินยอดไผ่ก็คือแบบว่า เอาไปทำหลายเมนูได้เลยนู่นนะคะนู่น แม่แม่เห็นไหม แจ่วน้ำพริกกะปินะคะแม่แม่จ๋าไผ่ป่าอร่อยมากเลยเด้อนะคะแม่แม่จ๋าอุ้ยเราเห็นอึแล้ว เรียกสิพ่อคอน โอ้ดูนะคะ เอายายอ้วนเอาไม่ถึงแน่เลย นี่นะคะปกติยายอ้วนทานหมดแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัว คุณยายน้ำมนต์นะคะ ฝากแม่แม่ FC นะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะแม่แม่ FC จ๋านะคะนี่พ่อความผูกไว้ไหน เอาทำไมยายไม่กินบ่นี่ อิ่มแน่เลย นี่นะคะ จับไหมนึกว่า มองซาโซ่ด้วยนะ หืม โอ้โห โอ้ยพี่ก็ได้ทุกเกาะไอ้โบ หน่อไม้นะคะ อ้วนอิ่มใช่ไหมหิวน้ำแล้วยายอ้วน ว่ายุง อะไรอะไรปากขา ลาบุยิงบอกกี่ เราจะพาคุณยายไปเล่นน้ำก่อนนะคะแม่แม่ FC จ๋า ทำไมอบิจ่าฮะ
อาจารย์น่าจะ
อุ้ยดูท้องนะ ไป
เฮ้ย เดินนะ
เราจะพาคุณยายกลับบ้านนะคะแม่แม่ FC จ๋า ยินดีต้อนรับนะคะ ไหนผูกไปไหน อุ้ยไอ้แกโดวะลอบิจ่า
จ้าเบื่อ
อบิจ่าโท อาจารย์มาเคย นี่นะยายอ้วนหักไว้ โอ้พ่อความผูกหลักไว้หลักนี้นะคะ
เฮ้ย
ขายาวมากนะคะแม่แม่จ้ะ ยายน่าจะอยากกลับบ้านแล้วนะคะ ถอย อ้วนเอ้ยรีบไปไหน มอน สวัสดีค่ะช่วยหน่อยแล้วไหนนะ อ้วน พาอยู่ป่าไผ่นะคะวันนี้ นู่น โอ้ยอยากกลับบ้านแล้วพ่อควาน อยากกลับบ้านแล้วนะคะนู่น
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ มาหนึ่ง
<laughs> อยากกลับบ้าน
เอาไหม
อยากกลับบ้านนะคะ
ดึง เก็บดึงเก็บดึง
อ่ะเก็บดึงเก็บดึงโอ้โหงอนงอนงอน
เก็บ มา เดินมาเก็บ
โอ้
เก็บดึง
โหดูพุงแม่แม่ FC จ้า
เก็บดึงเลยจับตัวดึงเลย
เยี่ยวเยี่ยวเยี่ยวอะเยี่ยวโอ้โห
เก็บมา
เยี่ยวโชว์เลยยายอ้วน
เก็บดึงเลยมา เก็บดึงมา มา
เราต้องฝึกนะคะฝึกให้คุณยาย
มาเลยมา มาเก็บเร็ว
ดึงเก็บโซ่นะคะหัดไปทีละนิดนะคะคุณยายอายุเยอะแล้วนะคะ
เก็บโซ่ดึงเก็บโซ่ดึง ไหมโอ้ย เก็บโซ่ดึงเก็บดึงเก็บ เก็บดึง
โอ้โห
ดึง
โอ้ดึง
ดึงมา
ดึงดึงโอ้
เก็บดึง ดึง เฮ้ยเก็บอีก เฮ้ย
โอ้ อากะโลอาอยากลบดุง
เก็บดึง เก็บดึงมา ดึง
รีบกลับบ้านแล้ว
เอา
อ้าว
อะ ฮู เก็บอะ
<laughs>
เฮ้ยเก็บเฮ้ยเก็บ เฮ้ยเก็บเลย
เดี๋ยวเรานะคะจะพาคุณยายกลับบ้านนะคะแม่แม่
เฮ้ยเก็บ
FC ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องคุณยายน้ำมนต์ด้วยนะคะ
เฮ้ยเก็บอีกเก็บเฮ้ย